เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะก็ผมจะมารีวิวรูโดนะขอสลับเป็นร่าง Hypermax ก่อนละกันนะคือผมอาจจะรีวิวช้ากว่าช่องอื่นแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าผมนั่นรอให้มันข้ามวันสักวันหนึ่งแล้วผมค่อยรีวิวนะโอเคมาครับผมคือผมอยากรู้ว่าถ้าเราข้ามวันเนี่ยมันจะ buff อะไร เพิ่มเติมหรือเปล่าโอเคแต่ถ้า buff คือเท่มากนะครับผมมาโอเคครับผมมาครับ ผมจะเล่นเกียร์เป็น2รูปแบบแล้วกันนะครับผมทุกคนแต่ผมจะใส่เกียร์พวกธนูรองเท้าแล้วก็กระเป๋าก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนเซตนะครับผมโอเคมาครับผมด่านนกก่อนเลยละกันคือคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิว Engine ไปแล้วใช่ไหมครับโอเคคลิปนี้มารีวิวลูโดบ้างนะครับผมมา โอเคเนี่ยผมใช้เซตนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนละกันนะครับผมมา เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็น ผมใช้เกียร์ฟรีนะทุกคนนะต้องขอย้ำก่อนนะครับผมเกียร์ฟรีล้วนๆนะเดี๋ยวผมจะใช้เกียร์คริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ อาจจะเป็นอัพน้ำหน่อยนะครับผมดู damage หน่อยนะครับโอเค แร่600เลยเหรอเซตนี้แร่เยอะว่ะโอเคครับผม buff ไปแล้วใส่เลยโอเคคือมันจะได้ในเรื่องของการใส่ skill เลยนะสำหรับลูโดนะครับผมโอเค ก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับโอเคคือมันใส่ skill บ่อยอะเอาแค่นั้นพอคือตัวผมว่าตัวมันไม่ค่อยใส่ skill นะเจ้ารูโดนะครับผมโอเคแต่พอใส่กระเป๋า skill ก็มานะครับ โอเค คือโอเคนี่ไงคือใส่ skill บ่อยนะครับเพราะว่าใส่กระเป๋าแล้วก็ นั่นแหละใส่ความเร็วในการใส่ธนูนะครับผมมันเลยแบบเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าขอดูหน่อยละกันว่าหลบอีกรอบนึงขอดูหลบหน่อยละกันนะครับ เหมือนว่า skill มันจะลึกๆป่ะวะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจดูเลยว่ะโอเคขั้นสูงก่อน ผมไม่ได้ตั้งใจดูเลยว่ะโอเค buff เหมือนจะหยิบเตารีดมาเหรอ <laughs> โอเคปุ๊บ ลึกไหมโอ้มันมองไม่ชัดระดับเนี่ย โอเคมันจะมองไม่ค่อยชัดนะโอ้แต่อุ้ย โดนหายเลยเหรอบ้าหรือเปล่านายโอเคหยิบเตารีดมาแล้วไงต่อปุ๊บปุ๊บโอ้ ถามว่าไกลไหมเหรอมองไม่ชัดว่าด่านเนี่ยเดี๋ยวไปด่านอื่นแล้วกันโอ้ไกลนะไกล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 ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ พอไกลอยู่พอได้วัดได้เหวี่ยงอยู่ได้เห็นอยู่เมื่อกี้ โป๊ะไม่โดนด้วยนะครับอุ้ยแต่ว่า นกก็ตีไม่โดนด้วยโอ้ไกลครับทุกคนชัดเลยดอกเมื่อกี้ชัดเลยว่าไกล ตีไกลตีไกลอยู่นะครับ อาจจะไปลองด่าน408กันบ้างนะครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่โอเค คือว่าเซตเนี่ยมันจะแร่เยอะนิดนึงนะทุกคน600กว่าเลยนะ652เลยอะแร่เยอะอยู่เด้อ แต่เพื่อความไวในการใช้ skill ผมก็จะลองแล้วกันนะครับผมโอเคหยิบเตารีดมาแล้วยังไงปุ๊บ ไม่โดนเลยครับ ไม่โดนเลยครับลูโดนะครับคือถ้ามีอัปเกรดท่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้สำหรับสายว่องไวลูโดนะครับก็ผมก็เปิดได้ในคลิปที่แล้วมาเลยนะครับแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับโอ้โหบอกเลยของแท้นะครับ โอเค ผมโอ้โห คือขนาดแม่งใส่ไม่ใช้ skill ยากอะ ป๊อปป๊อปอุ้ยตีไม่ค่อยโดนเลยว่ะลูโดแม่งต้องมีโดนแน่นอนว่ะอันดับแรกเลยคือแม่งต้องมีโดนแน่นอนจริงๆเนี่ยลูโดอะนะครับมันถึงจะเก่งนะผมว่านะ ถ้าผมว่าเล่นเกียร์แบบไม่มีโดนแน่นอนอ่ะมันชักใจอะไรยังไงอยู่นะครับคือแม่งตีแทบจะไม่โดนเลยเว้ย โอ้ผมบอกเลยว่าต้องมีโดนแน่นอนจริงโดนแน่นอนสำคัญมากนะในเกมนี้นะครับผมลองด่าน444ดิคือด่านพวกนั้นยังแบบยังกังๆอยู่เลยด่าน444ผมว่าไม่ไหวว่ะ แต่ว่ามาโอเคไปครับ buff มายกเตารีดมาโอ้โหเตารีดเท่นะโอเค ใช้เลยเงียบกริบครับผมพลาดตึมเลยนะทุกคนนะโอ้โหแม่งต้องมีโดนแน่นอนจริงว่ะลูโดว่ะเฮ้ย โอเค ผมแนะนำว่าต้องมีโดนแน่นอนอ่ะลูโดอ่ะโอเคสำหรับคนที่ปั้นรหัสใหม่เนี่ยโอ้ต้องสุ่มเลยรีหาลูโดแล้วก็รีหาเกียร์โดนแน่นอนเลยนะครับ โอ้ยก็ได้อยู่ไม่ตายด้วยนะทุกผู้ชมนะโอ้ต้องมีโดนแน่นอนจริงลูโดโอ้โหแม่งหรือว่าเกียร์ธนูมันไม่ค่อยตอบโจทย์กับเราเท่าไหร่วะเพื่อน โอเคโอ้โหโดนโอ้ไวจัด โอเค ผมว่าจะขอเปลี่ยนเกียร์สักหน่อยวะทุกคน คือเกียร์เนี่ยมันไม่ค่อยไหวอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกียร์ก่อนทุกคน โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซตเกียร์แป๊บนึงครับผม โอเคครับผมมาผมใช้เซตนี้นะคริสต์มาสแล้วก็จะมีเลือดหน่อยนึงนะเลือดก็ได้อยู่นะครับผมก็จะเป็นต้าน100กว่านะแล้วก็หลบ30นะครับผมอ่ะมาผมว่ามันน่าจะลดแร่มาอีกหน่อยนะครับผมแล้วก็มีอัปเกรดธาตุด้วยนะครับโอเคมาครับผมขอลองด่านนกอีกทีแล้วกันนะครับว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมมา โอเค ด่านนกอมตะนะครับผมมาครับผมโอ้แร่310นะน้อยมากน้อยมากโอเคครับผมปุ๊บแล้วยังไงต่อทีเดียวแตกไหมทีเดียว ทีเดียวโอ้ยังไม่ใช้ skill เนี่ยคือข้อเสียมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละคือใช้ skill ยากอยู่นะทุกคนโป๊ะโอ้โหหาเอ้ยไม่หายว่ะโอเคมีเลือดถือว่ามีเลือดและรอบนี้นะครับโอเค2ทีแตกแต่ว่าโอ้โหลูโดซัดทีเดียวหายเลยครับผม very good นะครับ โอเคขออีกทิ้งแล้วกันนะครับผมเพื่อความชัวร์นะ ฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะ ขอแบบมาปุ๊บใส่ skill เลยได้ไหมใส่นกเลยได้ไหม มันมี buff วิ่งนะทุกคน190อ่ะถืออุ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับโอ้โหเป็นไงโอ้ใช้ได้นะครับผมทีเดียวร่วงนะ โอเค โอ้ยสุดยอดสุดยอดดูด่าน408กันบ้างนะครับผมท่านผู้ชมนะไปครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า Ranger ตัวเนี้ยมันจะได้สักกี่น้ำนะครับผมทุกคนนะมา โป๊ะโอ้ได้อยู่มีผมมองมันเหมือนมันข้ามหลังหรือเปล่าวะทุกคนทุกคนลองมองช่วยผมมองหน่อยมันข้ามหลังหรือเปล่าวะ แม่งเหมือนข้ามหลังเลยเพื่อนโอเคครับผม ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยโอ้ โหมาเริ่มมาเป็นกองแล้วครับใช้ skill หน่อยลูโดคุงใช้ skill หน่อยใช้หน่อยจะได้เห็นฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหลใช้หน่อย skill คุณอยู่ไหนฮัลโหลเฮ้ยไม่ใช้ skill เลยเหรอโอเคใช้แล้วโปโอ้ไกลนะตีไกลนะทุกคนนะ ตีค่อนข้างไกลนะครับผม โอ้แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมอัดตอนตี 4ถึงตี 5ยังไม่ได้นอนเลยนะครับผมท่านผู้ชมผมขอ20ไลค์แล้วกันนะคลิปนี้นะครับผมโอเคไป ปั๊บได้ไหมโป๊ มันเหมือนจะข้ามนะมันข้ามหรือเปล่าวะผมแม่งมองไม่ชัดเลย skill แม่งไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เลยวะ มองไม่ค่อยชัดเลยนะครับว่า Ranger เนี่ยมันตีแม่นหรือข้ามหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่รู้ว่าไกลอ่ะที่ผมรู้อ่ะคือมันตีเหมือนข้ามหลังอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยว่ะ ไม่แน่ใจอ่ะแต่รู้ว่ามันไกลอ่ะมันตีไกลอ่ะ มันขายการไกลอ่ะวะทุกคนโอเค Ranger ไอ engine เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยแม่นเนาะแต่ว่าเวลามันรวบเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะมา ด่านบอสหน่อยบอสไอ ห้องแลบนะครับผมโป๊ะพลาดว่ะโอ้ย ชี้หายแล้วนะครับ เดี๋ยวกดโลให้มันหน่อยนะครับผมทุกคน ช่วยหน่อย ได้ไหมเนี่ยโป๊ะโอเคตีไกลอ่ะที่รู้ว่าคือตีไกลแหละ คือมันก็แค่ด่านนี่ไงผมมองว่าถ้าไปเล่น 10v10 เนี่ยผมก็ไม่การันตีว่ามันจะเก่งนะลูโดนะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะดีกว่านี้ โอเคคือน่าต้องมีตัวรี skill ให้มันหน่อยนะสำหรับลูโดนะไม่ใช้ skill เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค อ่ะขอลองเจอ Ranger หน่อยผมอยากให้มันไปเจอมากผม Ranger คู่นี้นะก็เป็นทางด้านไอ้ Power นะครับผม Power แห่ง collabo ที่แล้วเนาะ Chainsaw Man นะครับผมอ่ะขอหาตัวเองก่อนนะ อยู่ที่โอ้เหมือนจะไม่มีนะหาเลเวลดีกว่านะครับก็เขาบอกว่ามันก๊อปปี้กันนะครับผมแบบเหมือนกันนะครับผม skill เหมือนกันนะแล้วมันสายความไวมันแปลกแค่ธาตุนะไอ้มันธาตุน้ำนะไอ้ power มันธาตุไฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่า Ranger ลูโดเนี่ยกับ power เนี่ย ใครจะไปก่อนเนี่ยผมไปครับผมลุย ผมอยากรู้นะว่าลูโดเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าแต่ฝั่งนู้นนะมันก็เกียร์ไม่ต่างกันหรอกครับผมเกียร์ฟรีเหมือนกันนะแถมไม่มีอัปเกรดเอ้ยมีอัปเกรดธาตุนะโอ้ อัปเกรดชนอัปเกรดครับผมแต่รอบนี้เหมือนว่ารูโดจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือเปล่าคือมันประชิดหน้าป้อมได้ไวมากนะครับผมเสริมได้ไวมาก ไอดีหลักผมก็สุ่มได้แล้วนะครับผมทุกคนก็สุดยอดจริง35 40 ตั๋วแล้วมั้ง โอเคจบไวนะผมมองว่าจบไวนะเกมนี้นะครับผมอ่ะก็ ค่อนข้างไวแหละรูโดนะครับ เดี๋ยวขอลองอีกตัวแล้วกันขอลองเป็นทางด้านของ เดนจิละกันอีกตัวหนึ่งนะครับมา ตัวสุดท้ายขอเป็นเดนจิละกันเพราะว่าเดนจิเนี่ยมันเป็นสายพลังเนาะแล้วก็เป็นธาตุเดียวกับ รูโดด้วยนะครับผมขอลองกันหน่อยว่า เดนจิรูโดเนี่ยจะสามารถงัดเดนจิได้หรือเปล่านะ ไปครับผมลุย ID หลักและ ID รองผมก็ดองรูบี้ดองตั๋วกาชานะแต่ที่ทุกคนเห็นว่าศูนย์นะคือมันเป็นระบบ Android นะครับ มาครับผมลูโด vs เดนจินะครับผมมาดูกันว่าใครจะไหวนะครับหรือใครจะล่วงก่อนนะครับแต่ผมน่าจะรู้ผลอยู่ผมว่าลูโดเนี่ยน่าจะยังไม่อุ้ย คือมันกระโดดข้ามไปแล้วนะสำหรับเจ้าเดนจินะครับผม คือเดนจิมันได้ถึกแหละทุกคนมันได้ถึกอยู่แล้วแหละเดนจินะครับ มาครับผมได้ไหม คือลูโดเนี่ยมัน ผมมองว่ามันตีไม่ค่อยโดนเลยว่ะมันไม่ค่อยแม่นหรือเปล่าวะลูโดนะครับไม่แน่ใจอ่ะแต่คือผม โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลูโด เอาดีๆกาจิอาคุตะเฮ้ยเอาดีๆหน่อย โอ้อนิเมะกระแสขนาดนี้วงการเกม buff หน่อยได้ไหม buff หน่อยได้ไหมวงการเกมที่ขอร้องล่ะโอ้โหมันโดนกดขนาดนี้ผมไม่อยากเห็นภาพนี้เลยอ่ะโอเค ลูโด โอเคครับผมโอ้โหเดนจิแม่งก็เวอร์จัดแม่งก็ข้ามกระโดดกระโดดอย่างเดียวเลยนะเดนจินะครับ โอเค ก็เฟี้ยวเลยว่ะ โอเคครับท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้ก็แบบ ง่วงนอนมากนะผมแต่ว่าเพื่อทุกคนผมทำได้ครับผมขอคนละ20ไลค์แล้วกันนะครับ ขอ20ไลค์แล้วกันละคลิปนี้นะอ่ะส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามเพจช่องทีนะครับเนี่ยผมฝากทุกคนกดติดตามช่องทีนะครับหน่อยละกันนะครับแล้วก็เพจด้วยนะครับผมโอเคก็โอ้โหคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมมองว่าลูโดเนี่ย ถ้าถามพูดตามตรงคือมันก็เป็น Ranger ที่ต้องเล่น10ตัวแหละนะครับต้องให้เพื่อนช่วยหน่อยนะลูโดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าลูโดนะครับผมพระเอกโคราโบในรอบนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมโอเคขอบคุณครับผมทุกคน